สวัสดีเช้าวันพุธที่สิบหกกรกฎาคมครับ ทานข้าวเช้ากันเหมือนเดิมครับ วันนี้ก็ ปีศาจแกงจืดเหมือนเดิม วันนี้ก็ อยู่ในตู้เย็นก็มาทอดซะหน่อย นะหมูแดดเดียว ของนภาและธาดานะครับ รสชาติเหมือนเดิมอร่อยอร่อย นี่แม่บ้านซื้อมาเย็นเมื่อวาน ใส่ตู้เย็นไว้ เราก็มาอุ่นกิน ในรสชาติร้านประจำที่กินอยู่ที่ตลาด ตลาดด้านนอกนะ ปลาดุกแกงปลาดุก ใบยี่หร่า รสชาติ น่าจะเป็นเครื่องพริกแกงใต้ รสชาติอร่อยจัดจ้านดี เผ็ดเหมือนกัน แต่มาแหละเรามีแกงจืดแค่ แค่เผ็ดแกงจืดแค่เผ็ดอยู่แล้วยังได้มีแกงจืดทุกวัน ครับทานข้าวเช้ากันครับสวัสดีครับเชิญครับเชิญครับ อืมลืมไป ก่อนอาหารต้องทาน ทานยาน้ำทานยาน้ำหน่อย ทานยาน้ำหน่อย อืมหอมใบยี่หร่า แม่บ้านซื้อมากิน เจ้านี้แกงไตปลาก็อร่อยนะ แม่บ้านซื้อมาให้ทานบ่อย เจ้าที่ทำเนี่ยแกงปลาดุก ปลาดุก มาที่ลา ปกติแล้ว เราก็ไม่ได้บอกแม่บ้านนะนะ ปกติเราก็ไม่ค่อยชอบกินปลาดุกแบบเป็นแกงๆแบบนี้นะ ถ้าปลาดุกเนี่ยส่วนมากจะชอบแบบว่า ผัดแห้ง ผัดพริกนะเนาะเอาไปทอดก่อนแล้วผัดพริกอย่างนั้นจะพอกินได้จะชอบหน่อย แต่อย่างเนี้ยจริงๆไม่ค่อยชอบแต่ก็ไม่บอกให้เขารู้หรอก กลัวเขาจะเสียใจเขาซื้อมาแล้ว เขาเห็นว่าเรากินปลาดุกก็เลยซื้อแกงแบบนี้มาแต่ว่าแกงแบบนี้จริงๆแล้ว เนื้อปลาที่มันเหมือนเหมือนออกต้มเนี่ย เนี่ยธรรมดาเธอก็รู้เคยบอกเธอไปแล้ว เนื้อปลาต้มเนี่ย จะไม่ค่อยทานถ้าไม่ถ้าเป็นคนไม่ทำเองนะ ปลาต้มทุกชนิดนะเนื้อปลาทุกชนิดเนี่ย ปลาดุกปลาช่อนปลาอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ถ้ามีการต้มมันเนี่ย ถ้าไม่ทำเองเนี่ยจะไม่ทานเลย ไปซื้อที่ไหนมาเนี่ยจะไม่ค่อยทาน แม่บ้านเขารู้แต่เขาไม่รู้ว่า ปกติแล้วกินกับแม่บ้านผมจะทานแต่น้ำแกงนั่นแหละ เนื้อปลาไม่ค่อยแตะ เนื้อแตะสักหน่อยให้เห็น ถ้าเป็นปลาดุกที่มันทอดแล้วมาผัดพริกแบบแห้งๆแบบนั้นนะผมชอบ ปลาดุกทอดกรอบอะเนาะ แล้วมาผัด ผัดพริกแกง จานใส่ข้างซะหน่อย ปลาดุกมักจะมีข้างแหละ สักหน่อยสักหน่อย เดี๋ยวธาดาณภาเขาจะเสียใจ หมูแดดเดียวสักหน่อยอืม อืม นุ่มดีนุ่มดี อืม โอ้โห แกงจืดเต้าหู้หมูสับ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ ถ้าเบื่อแล้ว เม้นมาใต้คลิปได้เลยนะครับจะได้งดไม่ได้ลง จะได้ปิดปิดไม่ให้เห็น <laughs> อย่าเพิ่งเบื่อกัน ผมยังทานมาได้เกือบสิบปีเลยเนี่ยทุกวันเนี่ย มีบางวันที่มีก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวอะไรแทรกเข้ามาแล้ว หมด ทานเถอะแกงจืดโอ้ แล้วเราไม่ต้องให้มันเค็มมากเกินให้มัน จืดจืด แบบไปแล่มไปแล่มเครื่องเทศนิดหน่อย กระเทียม ใส่ตำเข้าไป นั่นนะ ดีก็ใส่ผงผงปรุงรสอะอะไรอะ รสดงรสดีหรืออะไรเนาะ เหยาะไปนิดนึง แค่นั้นแหละแล้วก็ ซีอิ๊วขาวหรือว่าซอสปรุงรส ปรุงแค่นั้นได้ได้รสชาติแล้วพอแล้วแกงจืดแค่นี้แหละ ไม่ต้องให้มันรสมันจัดเกินไปจืดจืดไป ต้องการคือเนี่ยอย่างเนี้ยตัวนี้มันเผ็ดเนี่ย เรามาลดความเผ็ดตัวเนี้ย เจ้าเนี้ยเผ็ดมาก เผ็ดจริงๆมีเครื่องแกงใต้ ปลาดุก ปลาดุกแกงแกงปลาดุกใส่ใบยี่หร่า นี่คือใบยี่หร่านะไม่ใช่ใบกะเพรานะ ใบยี่หร่า บางคนก็เรียกกะเพราช้างกะเพราควายกันแล้วแต่ก็จะเรียกนะกะเพราอะไรนักหนาก็ไม่รู้ชื่อมันแต่ละท้องถิ่น เรียกไม่เหมือนกัน นี่ผมตักปลาดุกมาชิ้นผมยังทานไม่หมดเลยเนี่ยมันอยู่ในจานเนี่ย เล็มทีละหน่อย แต่ผมจะจะจะชอบ น้ำแกงเข้ามาคลุกข้าว คลุกอะไรมันเผ็ดถ้าไม่คลุกอืม หย่อนจ่องกับเนื้อปลาแล้วกินเดี๋ยวนั้นเลยเผ็ด น้ำแกงมาคลุกข้าว นี่เหตุผลที่ต้องมีแกงจืดทุกวันนะ เพราะปากมันรับ มันรับกับอาหารเผ็ด แต่รสชาติอะไรไม่ได้แล้วต้อง ก็เหมือนกับใครเขาว่านะพอมีอายุมากขึ้นมาแล้วก็เรากลับไปเหมือนเด็ก ก็ต้องกินอาหารอะไรจืดๆลงมาซาลงมาแค่นั้นเองกลับไปเหมือนเด็กอะไรเงี้ย ก็ต้องกินอาหารรสที่มันอ่อนลง จัดๆเหมือนวัยรุ่นวัยรุ่น เหมือนหนุ่มๆเหมือนไอ้กำลังพวกทำงานแบบนั้น รสชาติมันไม่ไหวถามว่าเคยผ่านมารสเผ็ดๆเคยผ่านเคยกินมาหมดแหละ อย่าง ยิ่งเราเรียนมาด้านนี้เราไปมา ทั่วทุกภูมิภาค เหนือใต้ออกเหนือใต้ออกตกไปหมดแหละทุกจังหวัด เราก็ไปกินอาหารแต่ละภาคแต่ภูมิภาคเขา แล้วก็จำรสชาติเขามา ที่พอจะรู้เรื่องกับข้งกับข้าวนี่คือ คุณแม่คุณแม่เขาเป็นแม่ค้าข้าวแกงดีๆนี่เองเนี่ย แล้วก็ตอนเด็กๆนะ ก็เริ่มจากการเด็ดก่อน เด็ดโหระพาเด็ดใบกะเพรา ปอกกระเทียม แต่ที่เลี่ยงๆไม่ค่อยปอกคือปอกหอมมันแหละปอกทีไรน้ำตาไหลทุกทีจะเลี่ยงๆแต่ก็ต้องโดนบ้างแหละปอกหอมนะ พอโตขึ้นมาหน่อย แข็งแรงขึ้นมาหน่อยโขลกน้ำพริก กับพี่ๆเขา พี่ๆบางคนก็เรียนก็ไปเช้าเขามาอยู่เรา แต่นั่นแหละเราก็ออกเช้ากว่าเขาเพื่อน เราก็ออกเช้านะแต่เราทำคือเราเราเราจะโดนวันหยุด วันหยุดเราจะโดนหนักอยู่ที่บ้าน แต่ถ้าวันธรรมดาเราไม่ค่อยโดน วันธรรมดาพวกพี่ๆก็จะโดน เพราะเราเรียนโรงเรียนเราอยู่ไกล ต้องตื่นแต่เช้า สมัยก่อนตีห้าตีห้าครึ่งต้องขึ้นรถแล้ว นะจากสมุทรปราการโรงเรียนในเรือนะซอยวงศิริ ไปสนามหลวง เราเรียนอยู่แถวนั้นแหละแถวแถวสนามหลวงนั่นแหละ ค่อยๆมาเบาลง พอมาเป็นเด็กวัดก็มาอยู่วัดก็มาได้ช่วยงานแกง งานข้าวแกงคุณแม่เท่าไหร่ มาเป็นเด็กวัด ก็เรียนจบ ไปตระเวนหางานสอบงานทำ ขึ้นบัญชีที่จะสำรอง ไม่เรียกสักทีขึ้นบัญชีมาสองปีไม่เรียก บางบัญชีอีกคนสองคนจะถึงเราแล้ว ครบสองปีปิดบัญชีก่อนโอเค จนไม่ท้อจนเบื่อเบื่อที่จะสอบรับราชการแล้วก็ หันมาหาทำงานเอกชน โรงเรียนเอกชนบ้างอะไรบ้างไปเรื่อยๆ จนออกจากโรงเรียนก็ มาทำงานส่วนตัว รับจ้างทั่วไป ก่อนสุดก่อนสุดท้ายที่มาทำปัจจุบันนี้คือทำงานโลจิสติกส์ สุดท้ายนี่คือมานั่งเป็นยามเฝ้าโรงเรียนนี่แหละ เพื่อนๆแปลกๆทำไมเจอ เจอผมดึกๆดื่นๆตอนกลางคืน ผมว่างจากงานผมก็แวบๆเข้าไปส่องไปดู ไปทักทายกัน ผมเป็นยามกลางคืน คือด้วยสุขภาพด้วยมัน เราทำตรงนั้นไม่ได้แล้วไง ทำโลจิสติกขับรถไปต่างจังหวัดไกลๆ มันไม่เท่าไหร่แต่มันมีปัญหาเรื่องงานการยกของ แล้วมีปัญหาเรื่องไต ไตเราไม่แข็งแรง พอยกปุ๊บมันจะมีอาการปวดหลัง แล้วอีกอย่างที่ตามมาคืออาการ สารพัดอย่าพูดถึงมันเลย ที่มงที่มือก็มีอาการที่มืออยู่ พูดไปเหมือนกับประจานตัวเองเป็นนู่นเป็นนี่ไม่เอา พอแค่นี้แค่นี้ กินไปบ่นไปก็แล้วกัน อ่าวันนี้ยาวไปหน่อยนะครับรบกวนแค่นี้นะครับ ทานข้าวเช้าด้วยกันครับสวัสดีครับ